ตอนนี้จุดแรกนะครับที่เราแวะกัน โอ้โห คณะเราสนุกสนานมากครับ นี่นะ แดดออกนี่สดชื่นขึ้นนะฮะ นี่ดูลูกค้าคอนเน็กเราพี่ตุล
เฮ้
เย้
มากับ Connect นะคะ บริการยอดเยี่ยมสนุกมาก ภาพสวย
เย้ พี่ตุลนี่เที่ยวคอนเน็กแบบนับไม่ถ้วนดีกว่า อย่านับ <laughs> อย่านับว่ากี่ครั้งนะครับ เพราะต้องใช้เวลานาน ดูดิฮะอยากด้วยความอยากถ่ายรูปกับเพื่อน ตอนนี้คือคานมาแล้วฮะ โอ้นี่มื้อกลางวันของเรานะฮะ เป็นแบบปิกนิกนะครับ โดยเชฟสุดหล่อของเรานะฮะ เป็นทั้ง driver เป็นทั้งเชฟนะฮะเนี่ย อ่าเสบียงเริ่มมาแล้วครับเสบียง มื้อนี้นะครับจะเป็นซุปปลาครับ ซุปปลา
Fat and to keep warm.
อร่อยไหมครับ โอ้สุดยอดเลยนะฮะซุปปลาร้อนๆ กินกันอร่อยเลย <laughs> เสียงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะฮะ นี่เรือของเรานะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองลำด้วยกันนะครับระหว่างทางเราก็จะมีพักทานอาหารกลางวันนะครับเป็นแบบปิกนิกนะแล้วก็เราก็จะแวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับหาจุดสวยๆถ่ายรูปนะฮะ นี่คณะของ Connect Holiday นะครับนี่นะวันนี้ก็หนาวเหมือนเดิมครับติดลบสิบกว่าครับกว่าเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้คณะเราอยู่ใน hovercraft แล้วนะครับหรือว่าเรือยางนะ สัมผัสนี้คือนุ่มมากใช่ไหมพี่นี นุ่มติดถึงลมเลยเออนุ่มเลยเนาะ นี่ โอ้โหอย่างเท่นะ ได้ชมวิวอย่างนี้ครับ ดูสิฮะ ทะเลสาบไบคาลครับ ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้า ถึงแล้วนะฮะเรานั่งมาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงครับยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับถึงที่เที่ยวจุดแรกแล้วนะฮะ เรานั่งเรือยางมาพักใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อ จะมาหาจุดที่ใสนะครับเพื่อจะถ่ายรูปกันนะฮะนี่ผมยืนอยู่ บนทะเลสาบไบคาลนะฮะดูทีฮะ อันนี้นะครับสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะฮะเนี่ยนะ นะครับหรือมาหาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ เป็น cover spike ตะปูเนี่ยนะเราก็สามารถเดินได้ครับบนนี้ เราแวะอีกจุดหนึ่งนะครับ ดู bubble ครับ bubble ก็คือจะเป็นฟองอากาศของน้ำทะเลนี่แหละครับ มันมีก๊าซมีเทนอยู่ด้านล่างครับ มันก็เลยขึ้นมาเป็นฟองอากาศเยอะเลย ตรงนี้นะ สวยดีครับ สวยดี ตรงนี้เป็นพื้นที่ใหญ่นะ มองเห็นได้เยอะเลยนะครับ สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ โอ้โห วันนี้ สดชื่นแจ่มใสเลยนะครับ เราอยู่ที่เมืองลิสเวียงกานะ โรงแรมที่เราพักโรงแรมนี้นะครับ แต่โรงแรมนี้นะครับ ไม่มีลิฟต์นะครับ บอกไว้เลยนะ โอเคครับ นี่ไกด์ลอล่าของเรานะครับ Good morning ลอล่า
Morning.
เย้โอเค let's go นะครับ เช้านี้ก็บัสใหญ่ครับ บัสใหญ่นะ ไป ตามมาเที่ยวกันครับ ที่ museum นะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ มีทั้งสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกธรณีวิทยาเกี่ยวกับทะเลสาบไบคาลนะฮะ ข้างในก็มีสัตว์มากมายหน้าตาแปลกๆนะครับ แต่ข้างหน้านี่คนไทยสนใจมากกว่าครับช้อปปิ้งช้อปปิ้ง <laughs> นี่ฮะพ่อค้าเรานะฮะ เมื่อกี้คณะคอนเน็กซื้อกันเรียบร้อยนะครับ เขามาตั้งอยู่หน้า museum ครับผม แล้วก็ museum นี่อยู่ฝั่งนี้นะฮะติดกับทะเลสาบตรงนู้นเลยนะฮะนู่นนะ ตอนนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ กับฮัสกี้นะนี่นะฮะหมาลากเลื่อนของเรานะ แต่ของเราพิเศษนี่คือ <laughs> เราจะลากเลื่อนบนทะเลสาบไบคาลเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะพื้นที่โล่งแบบนี้เลยนะฮะนี่ก็ประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมาเมืองเมืองหนาวหนาวครับส่วนใหญ่ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้โดยเฉพาะที่รัสเซียนี่ครับหาแล้ว
คุณได้อยู่ในวงล้อม
อยู่ในวงล้อมตายแล้ว
Connect Holiday.
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับมาที่เมืองลิสเวงกานะครับต้องขึ้นกระเช้าครับเป็นกระเช้าห้อยขานะสำหรับคนที่เล่นสกีครับขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ลงกระเช้านะครับด้านบนนะฮะให้เดินมานะครับอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะไปดูจุดชมวิวครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูนะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ โอ้สุดยอด ที่หนึ่งร้อยสามสิบ Quarter นะฮะก็จะเป็นย่านนะฮะเดินเล่นนะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็เหมือนสยามสแควร์ฮะนะแต่เป็นรูปแบบของ ชาวรัสเซียนะครับของเมืองเอียคุตนะฮะตอนนี้เลยกลับมาที่เมืองเอียคุตแล้วนะครับเพราะวันรุ่งขึ้นนี่เราก็จะ บินกลับเข้าประเทศไทยแล้วนะครับนะ นี่ครับบรรยากาศ มีร้านขนมร้านคาเฟ่นะครับแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารนะฮะ เนี่ยร้านไอติมก็มีร้านกาแฟก็มีนะฮะ แล้วก็ผับด้วยนะฮะนี่นี่นี่ อันนี้ผับด้วยนะฮะ